เดินผ่านนี่ต้องหันกลับมามองโต๊ะพิธีอลังการแบบนี้ เห็นแล้วรู้เลยว่าจัดเต็ม ใส่ใจทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบ บายศรีทุกชิ้น ใช้ดอกไม้สด พับมือหมดทั้งต้น ไม่ใช่งานเร่งรีบ แต่เป็นงานที่ต้องใช้ความปราณีตทีละขั้น เพราะเรารู้ว่ารายละเอียดแบบนี้แหละ ที่ทำให้พิธีดูสง่างามสมเกียรติ ผลไม้เราคัดสดใหม่ทุกลูก ไม่ใช่แค่สวย แต่ต้องมีความหมายตามแบบพิธี พืช ขนม ของคาว ของหวาน ทุกอย่างเรียงตามหลักเลย จัดเต็มแบบครบสูตร ให้เจ้าภาพสบายใจ ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ของในพิธีก็ไม่ใช่แค่ครบ แต่ต้องจัดให้สวย เป็นระเบียบเรียบร้อย ดูแล้วรู้เลยว่าใส่ใจทุกมุม พิธีแบบนี้ต้องมีคนที่รู้ขั้นตอน อาจารย์พราหมณ์ของเราเป็นผู้รู้จริงในสายพิธีบวงสรวง ท่านเป็นคนวางลำดับนำสวดและดูแลให้เป็นพิธี เป็นไปตามแบบแผนที่ดี จังหวะการสวด การจุดเทียน การเรียงบท ทุกอย่างต้องอาศัยความแม่น ความชำนาญ และใจที่อยู่กับพิธีจริงๆ สิ่งที่เราจัดไม่ใช่แค่ความสวยงามนะครับ แต่มันคือการให้เกียรติกับพิธี และความตั้งใจของเจ้าภาพทุกคน เรามีอุปกรณ์ให้ครบทั้งเต็นท์ทั้งเก้าอี้ เครื่องเสียง ช่างภาพ ช่วยจัดกันให้หมด ไม่ต้องวุ่นวายหาหลายเจ้า สิริมงคลออแกไนซ์ทีมงานจัดพิธีบวงสรวงครบวงจร ที่ใส่ใจทุกรายละเอียด เพื่อให้งานของคุณเป็นพิธีที่สมบูรณ์ที่สุด ใครกำลังหาทีมจัดพิธีที่ดูแลให้ครบ จัดสวย จัดเนี้ยบ ไม่ต้องเหนื่อยเอง ลองดูครับ ติดต่อไว้ก่อนได้เลย เผื่อวันไหนได้ใช้